ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel TAPaco นะครับ วันนี้มาเจอผมใน Ragnarok X Next Generation ครับผม คือผมได้ไปดู stream แล้วมันมีข้อมูลมาว่า ไอเทมฟ้าครับ ถ้าหากเราใช้วัสดุที่ไม่ติดล็อกหรือว่า drop มาเอง แล้วก็หลอมขึ้นเองนะครับ มา craft เพื่อเพิ่มระดับนะครับ ไปอีกระดับหนึ่ง เราจะสามารถไปตั้งในร้านขายของได้ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นตามนั้นจริงหรือเปล่านะครับผม โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้เสื้อมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอามาตั้งขายกันครับ อ้าว ชิบหายแล้ว ผมลืมติ๊กว่าต้องใช้ของที่ไม่ผูกมัด เรียบร้อยครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเรายังไงต่อดี จริงๆผมเตรียมมาอีกอันนึงนะ ก็คือจะเป็นรองเท้า นะครับผม แล้วผมก็ทำการ transfer นะครับ refine นะครับ จากรองเท้า 50 เนี่ยไปที่รองเท้า 30 เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะลองทำอันนี้อีกทีหนึ่งว่ามันได้หรือไม่ได้นะครับผมก็ยังกดอย่างมีสติครับผม กดไปที่รองเท้า กดไปที่ติ๊กถูกครับ และกดบวกรองเท้าเข้าไป เสร็จแล้วเรามาลุ้นกันว่าจะติดล็อกหรือไม่ติดล็อกนะครับ พร้อม 1 2 3 ฟึบ ห้ามกดใส่ ห้ามกดใส่ เดี๋ยวอย่ากระตุกสิ ก็ยังติดล็อกอยู่ดีครับ สรุปผลนะครับผมว่าที่เขาบอกว่าเอาของ 50 สุ่มมาหรืออะไรพวกนี้มาเนาะ แล้วมาใช้ของไม่ติดล็อก แต่อุปกรณ์ยังติดล็อกอยู่ เวลาเราอัพขั้นขึ้นมา มันก็ยังติดล็อกเหมือนเดิมครับ ไม่ได้ทำให้ล็อกมันหายไปนะ นะครับ ร้องไห้เบาๆ นะครับผม โอเคครับผม ก็ถือว่าเป็นคลิปสาธิตแล้วกันนะครับว่าข้อมูลตัวนี้นะครับ เป็นข้อมูลที่ แกงครับผม แกงอย่างหนักเลยครับ ผมสองอันนี้คือหมดต้นทุนราวๆประมาณชิ้นละ140,000 130,000 140,000ประมาณนั้นนะครับผม แต่ก็ถือว่าผมได้ ไอ้นี่มาแล้วกันเนาะ ได้ค่าเซต3ชิ้นนะครับที่ 2.5% นะครับ ซ้อนทับกันได้ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ รวมๆแล้วก็จะได้อยู่ที่ 12.5 ได้ที่ 12.5 damage นะ ถ้าหากว่าผมฆ่ามอนได้ 5 ตัวนะครับ ก็เป็นเซตที่เอาไว้ใช้ในการฟาร์มได้ครับ โอเคครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นอุทาหรณ์ครับ ชุด 50 ติดล็อก เมื่ออัพคลาสแล้ว กลายเป็นปลดล็อกจริงหรือไม่ คำตอบก็คือไม่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ แล้วมาติดตามชม TAPaco ใน Ragnarok X Next Generation นะครับ มาพิสูจน์กันว่าแกงหรือจริง สวัสดีครับ